บทบรรณาธิการภาคสอง สมัยที่ เจ็ดสิบสี่ เล่ม สิบสาม คำถาม โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยชำระหนี้เงิน หากจำเลยไม่ชำระขอให้ยึดและอายัดทรัพย์สินของจำเลยและทรัพย์สินจำนองออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ให้แก่โจทก์จนครบถ้วน ศาลพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้เงินแก่โจทก์ หากจำเลยไม่ชำระให้ยึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ให้แก่โจทก์จนครบ คำพิพากษาของศาลที่ไม่กำหนดให้โจทก์มีสิทธิบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินอื่นของจำเลย โจทก์มีสิทธิในการบังคับคดีชำระหนี้จากทรัพย์สินอื่นของจำเลยหรือไม่ คำตอบมีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งแปดสองทับสองห้าหกสาม โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยรับผิดต่อโจทก์ตามสัญญากู้ยืมเงินและสัญญาจำนองโดยประสงค์บังคับจำนองเอาแก่ที่ดินตามฟ้อง อันเป็นการกล่าวอ้างจำเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะลูกหนี้แห่งสิทธิเรียกร้องชำระหนี้ตามสัญญาดังกล่าว เป็นการโต้แย้งสิทธิของโจทก์ซึ่งมีสิทธิเรียกร้องตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อันเป็นกฎหมายสารบัญญัติและเป็นคดีข้อพิพาท ดังนี้ เมื่อโจทก์ฟ้องจำเลยเป็นคดีเข้าสู่ศาล ศาลย่อมมีอำนาจหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งเป็นกฎหมายวิธีสบัญญัติในการที่จะวินิจฉัยและพิพากษาคดี โดยหากวินิจฉัยว่าจำเลยเป็นฝ่ายผิดสัญญาต้องรับผิดต่อโจทก์ตามกฎหมายสารบัญญัติก็ย่อมพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้ตามฟ้องแก่โจทก์ตามสิทธิเรียกร้องที่โจทก์มีต่อจำเลยในทางแพ่ง สำหรับคดีนี้ เมื่อศาลชั้นต้นวินิจฉัยพยานหลักฐานของโจทก์ว่าจำเลยมีหน้าที่ต้องชำระหนี้เงิน หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามสิบหกสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยให้แก่โจทก์ ศาลชั้นต้นก็ได้พิพากษาให้จำเลยชำระหนี้เงินจำนวนดังกล่าว รวมทั้งให้โจทก์มีสิทธิบังคับจำนองเอาแก่ที่ดินตามฟ้องในฐานะเจ้าหนี้จำนองผู้ทรงทรัพยสิทธิ์จำนองเหนือที่ดินตามฟ้องตามกฎหมายสารบัญญัติด้วย ความรับผิดดังกล่าวของจำเลยก็คือหนี้ตามคำพิพากษาหากจำเลยในฐานะลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ชำระหนี้หรือชำระหนี้ไม่ครบโจทก์ในฐานะเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ย่อมมีสิทธิบังคับคดี และในกรณีหนี้ตามคำพิพากษาเป็นหนี้เงิน การบังคับคดีย่อมเป็นไปตามบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งภาคสี่ลักษณะสองหมวดสองว่าด้วยการบังคับคดีในกรณีที่เป็นหนี้เงิน คือการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของจำเลยหรือบุคคลภายนอกซึ่งเป็นลูกหนี้แห่งสิทธิเรียกร้องของจำเลยเพื่อนำออกมาขายทอดตลาดและนำเงินที่ได้มาชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้แก่โจทก์อันเป็นขั้นตอนหนึ่งที่กฎหมายให้สิทธิแก่โจทก์โดยสืบเนื่องจากผลแห่งคำพิพากษาและไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ศาลจำต้องระบุสิทธิในการบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินของจำเลยไว้ในคำพิพากษาด้วย ดังนี้ เมื่อศาลชั้นต้นพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีเต็มตามฟ้อง และโจทก์ได้มีคำขอให้ยึดทรัพย์สินของจำเลย การที่คำพิพากษามิได้ระบุให้โจทก์ยึดทรัพย์สินของจำเลยออกขายทอดตลาด อันเป็นขั้นตอนในการบังคับคดี จึงหาเป็นเหตุให้โจทก์ไม่มีสิทธิที่จะบังคับคดีเอาแก่ทรัพย์สินอื่นของจำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ แต่สำหรับคดีนี้ เมื่อโจทก์มีคำขอท้ายฟ้อง และอุทธรณ์ฎีกาในเหตุนี้โดยตรงขึ้นมายังศาลสูง ก็ชอบที่ศาลจะต้องกล่าวในคำพิพากษาให้สิทธิแก่โจทก์ที่จะบังคับคดียึดทรัพย์สินอื่นของจำเลยไว้ด้วย เพื่อให้เกิดความชัดเจนแก่ศาลฎีกาจึงเห็นสมควรแก้ไขเพิ่มเติมคำพิพากษาให้ครบถ้วนตามคำขอท้ายฟ้องของโจทก์ฎีกาของโจทก์ฟังขึ้น พิพากษาแก้เป็นว่าหากจำเลยไม่ชำระหนี้หรือชำระไม่ครบถ้วนไม่ยึดทรัพย์สินที่จำนองและทรัพย์สินอื่นของจำเลยออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระแก่โจทก์ คำถาม เจ้าหนี้ภาษีอากรยึดที่ดินมีโฉนดของลูกหนี้เพื่อนำออกมาขายทอดตลาดต่อมาศาลชั้นต้นในอีกคดีหนึ่งมีคำสั่งให้ผู้ร้องได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวโดยการครอบครองปรปักษ์และผู้ร้องนำคำสั่งศาลไปยื่นขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม ดังนี้ เจ้าหนี้ภาษีอากรจะยื่นคำร้องสอดขอให้ยกคำร้องขอของผู้ร้องและมีคำพิพากษาว่าลูกหนี้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงพิพาท เพื่อผู้ร้องสอดจะได้นำที่ดินแปลงดังกล่าวออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ภาษีอากรค้างต่อไปได้หรือไม่ คำตอบมีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาของศาลและผลการวินิจฉัย ผู้ร้องสอดเป็นเจ้าหนี้รอในหนี้ค่าภาษีค้างโดยคดีที่รอยื่นฟ้องผู้ร้องสอดขอให้ยกเลิกการประเมินภาษีศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้องคดีถึงที่สุดแล้ว ผู้ร้องสอดอาศัยอำนาจตามประมวลรัษฎากรมาตรา สิบสอง ยึดที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสามศูนย์หกแปดเจ็ด มีชื่อชเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เพื่อนำออกขายทอดตลาด ต่อมาศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ผู้ร้องได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสามศูนย์หกแปดเจ็ด โดยการครอบครองปรปักษ์ผู้ร้องนำคำสั่งศาลชั้นต้นไปยื่นคำขอจดทะเบียนต่อสำนักงานที่ดิน เจ้าพนักงานที่ดินจึงมีหนังสือสอบถามผู้ร้องสอดว่าได้ถอนการยึดที่ดินดังกล่าวแล้วหรือไม่ และมีหนังสือสอบถามศาลชั้นต้นว่าเจ้าพนักงานที่ดินจะสามารถจดทะเบียนได้มาโดยการครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ตามคำสั่งศาลได้หรือไม่ ปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องสอดมีว่าผู้ร้องสอดมีอำนาจยื่นคำร้องเข้ามาในคดีนี้หรือไม่ เห็นว่าคดีนี้ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้ศาลพิพากษาว่าที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่ สามศูนย์หกแปดเจ็ด เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ร้องโดยการครอบครองปรปักษ์ ส่วนผู้ร้องสอดเป็นเจ้าหนี้ภาษีอากรของร ซึ่งศาลฎีกามีคำสั่งพิพากษาถึงที่สุดให้รับผิดในหนี้ภาษีอากรตามที่ผู้ร้องสอดประเมิน เมื่อผู้ร้องสอดนำยึดที่ดินพิพาทไว้แล้วโดยผู้ร้องซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินดังกล่าวมิได้ดำเนินการเพื่อขอให้เพิกถอนการยึดที่ดินพิพาทของผู้ร้องสอด ผู้ร้องสอดย่อมสามารถดำเนินการบังคับคดีของตนต่อไปได้แต่อย่างไรก็ตามการที่ผู้ร้องนำคำสั่งศาลชั้นต้นในคดีนี้ไปยื่นคำขอจดทะเบียนต่อสำนักงานที่ดินเพื่อจดทะเบียนได้มาในที่ดินดังกล่าวโดยการครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง อันเป็นการดำเนินการบังคับตามคำสั่งศาลชั้นต้นเมื่อการดำเนินการดังกล่าวอาจจะมีผลให้เปลี่ยนผู้มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวจากรลูกหนี้ในค่าภาษีอากรค้างของผู้ร้องสอดไปเป็นผู้ร้อง การบังคับตามคำสั่งของผู้ร้องในคดีนี้ย่อมมีผลกระทบถึงสิทธิของผู้ร้องสอดในฐานะเจ้าหนี้ภาษีอากรของรที่ได้ยึดที่ดินดังกล่าวไว้เพื่อการขายทอดตลาดแล้ว ผู้ร้องสอดจึงมีสิทธิยื่นคำร้องสอดเข้ามาในคดีนี้เพื่อยังให้ได้ความรับรองคุ้มครองและบังคับตามสิทธิของผู้ร้องสอดในการบังคับคดีในคดีนี้ได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุมาตรา หนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่ศาลชั้นต้นจะมีคำสั่งเกี่ยวกับหนังสือของเจ้าพนักงานที่ดินที่สอบถามศาลชั้นต้นว่าเจ้าพนักงานที่ดินจะสามารถจดทะเบียนได้มาโดยการครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ตามคำสั่งศาลให้แก่ผู้ร้องได้หรือไม่ อันเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับสิทธิของผู้ร้องสอดที่ได้รับความคุ้มครองตามประมวลรัษฎากรมาตรา สิบสอง ทวิ สำหรับทรัพย์ที่ถูกยึดไว้ตามมาตรา สิบสอง ผู้ร้องสอดจึงมีอำนาจยื่นคำร้องสอดเข้ามาในคดีนี้ได้ เมื่อผู้ร้องสอดไม่ได้ร้องคัดค้านเข้ามาในคดีในศาลชั้นต้น ถือได้ว่าเป็นบุคคลภายนอกคำสั่งศาลชั้นต้นที่แสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินจึงไม่ผูกพันผู้ร้องสอดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วรรคสอง อนุมาตราสอง ผู้ร้องสอดจึงสามารถพิสูจน์ได้ว่าที่ดินพิพาทยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของร.